안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ2 member จากวง IVE นะครับนั่นก็คือ WONYOUNG แล้วก็อีซอนั่นเอง ในตอนนี้นะครับ WONYOUNG แล้วก็อีซอนั้นได้ทำการแสดง cover เพลงของรุ่นพี่อย่าง IU นะครับในเพลงสุดดังเลยอย่าง Strawberry Moon อีกหนึ่งเพลงสุดเพราะความหมายดีจาก IU นะครับ WONYOUNG และอีซอนั้นได้เลือกเพลงนี้มาทำการแสดงเป็น cover ใหม่ ในงานปลายปีนะครับของทางช่อง MBC ในงาน MBC กาโยเดแจจอนในปี 2022 ซึ่งหลังจากที่ทำการแสดงไปนะครับในตอนนี้เองเนี่ยเนติเซนเกาหลีได้ออกมาพูดถึงแล้วก็มีการวิจารณ์ไปยัง WONYOUNG แล้วก็อีซอที่นำเพลง Strawberry Moon ของรุ่นพี่ IU มาทำการแสดง cover ใหม่แต่ว่ากลับลิปซิงค์ในการแสดงครั้งนี้นั่นเอง ซึ่งชาวเนติเซนเกาหลีนะครับได้บอกว่าทั้งสองคนนั้นเนี่ยนำเพลง Strawberry Moon ของ IU ซึ่งเป็นเพลงที่เพราะมากๆ และก็เป็นเพลงที่ร้องสดได้นะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยถูกวิจารณ์หลังจากที่นำเพลงนี้มาร้อง แล้วก็ไม่ได้มีการเต้นหรือว่าทำการแสดงใดๆเลย มานั่งร้องกันอยู่ 2 คนบนเวทีนะครับชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่นั่งร้องแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ควรที่จะลิปซิงค์หรือว่ามีการบันทึกเสียงเอาไว้ล่วงหน้าเลยบางส่วนก็บอกว่ามันทำให้ Strawberry Moon ของ IU นั้นเนี่ยดูไม่เพราะแล้วก็ดูไม่ใช่เพลงของ IU ดังนั้นถ้าทั้งสองคนที่เป็นนักร้องไอดอลอยู่แล้ว ควรจะร้องสดไปเลยไหนๆก็นั่งทำการแสดงแบบเฉยๆไม่ต้องเต้นไม่ต้องทำการแสดงหรือเคลื่อนไหวใดๆเลยฉันว่าการร้องสดก็เป็นเรื่องที่เหมาะแล้วก็สมควรที่จะทำหลังจากนั้นนะครับก็มีเนติเซนเกาหลีอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่เข้ามาพูดถึงแล้วก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันบางคนก็บอกว่าถึงแม้ว่าการลิปซิงค์นั้นจะเห็นได้ทั่วไปแต่ฉันคิดว่าการนั่งอยู่แบบนี้ควรที่จะร้องสดมากกว่าและหลายคนเนี่ยก็บอกว่าค่อนข้างรู้สึกเสียดายเพลง Strawberry Moon มากๆ อย่างน้อยน่าจะร้องสดทับกับ Backing Track ก็ยังดี นอกจากนั้นนะครับยังมีที่บอกว่าคาดหวังมากๆ และรอคอยการแสดงนี้ของทั้งสองคน เพราะอยากฟังทั้งสองสาวนั้นร้องเพลงนี้มากๆ สุดท้ายแล้วฉันก็ได้ฟังทั้งคู่ร้องเพลงเหมือนกัน แต่เป็นการลิปซิงค์บนเวที แต่ว่าก็ยังมีแฟนๆ อีกบางส่วนนะครับที่ออกมาพูดถึงการบางคนเนี่ยก็บอกว่าการแสดงแบบลิปซิงค์นั้นฉันคิดว่าอาจจะเป็นเพราะมาจากตารางงานที่ยุ่งมากหรือเปล่าเลยไม่มีเวลาซ้อมเท่าไหร่แต่บันทึกเสียงไว้แล้วอย่างนี้น่าจะโอเคกว่าหรือเปล่าอีกคอมเมนต์หนึ่งได้บอกว่าฉันไม่อยากจะวิจารณ์ทั้งสองคนเพราะเข้าใจในเบื้องหลังของการทำงานแต่ฉันอยากจะบอกทางช่องมากกว่าว่าทำไมถึงให้พวกเขาทำแบบนี้และก็ยังมีที่บอกว่าการลิปซิงค์ของไอดอลนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าทั้งคู่สามารถร้องเพลงนี้ได้ดีแต่จะดีกว่านี้ถ้าพวกเธอทั้งสองคนร้องสดแน่นอนว่าจะมีสักวันที่เรานั้นจะได้ยิน ชาวเน็ตก็มีทั้งออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็ออกมาให้กำลังใจพร้อมพูดถึงอีกแง่มุมหนึ่งในความคิดที่ต่างกันไปนะครับสำหรับการแสดงในครั้งนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าทำออกมาได้ดีร้องเพลงก็ดีแล้วก็ความสวยเนี่ยเป็นที่เลื่องลือกันอยู่แล้วแต่แฟนๆติดตรงที่ไม่อยากให้ทั้งคู่นั้นลิปซิงค์ในเพลงนี้เพราะว่าการแสดงนั้นก็เป็นแค่นั่งร้องกันอยู่เฉยๆนะครับไม่ได้เต้นหรือว่าไม่ต้อง movement ไปไหนเลยถ้าร้องสดได้จะเป็นการแสดงที่ perfect มากๆของ member จากวง IVE ที่ไม่ใช่นักร้องหลักของวงแต่ว่าสามารถออกมาทำการแสดงโชว์เสียงโชว์ vocal ได้แบบนี้ก็อยากให้ร้องสดโชว์กันไปเลยนั่นเองสำหรับเรื่องราวนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ